กลยุทธ์เด็ดรัสเซียโจมตีพร้อมกันหลายทาง ล็อกเป้าขีปนาวุธและปืนใหญ่สหรัฐ ค่ายทหารยูเครนพังยับ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศรัสเซียออกโรงเตือนสหรัฐว่า หากสหรัฐเดินหน้าส่งขีปนาวุธพิสัยไกลให้กับยูเครน จะถือเป็นการข้ามเส้นแดง และจะเป็นผู้มีส่วนร่วมกับความขัดแย้งในยูเครนโดยตรง โดยที่ผ่านมาสหรัฐได้มีการส่งอาวุธล้ำสมัยให้กับยูเครนมากมาย โดยเฉพาะระบบเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง เอ็ม แอล อาร์ เอส และระบบยิงจรวดพิสัยไกล ไฮมาร์ช ที่สามารถยิงเป้าหมายที่ระยะ แปดสิบ กิโลเมตรได้ ล่าสุดเมื่อวานนี้ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านของดอกเตอร์ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางบล็อกดิต หลายข้อความเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวระบุว่า ข่าวเช้ามืดวันนี้กองทัพรัสเซียใช้ปืนใหญ่ ดี สองศูนย์หนึ่งห้าสอง ถล่มค่ายทหารของยูเครน เป้าหมายคือขีปนาวุธหลายลำกล้องและปืนใหญ่ฮาววิเซอร์ที่ยูเครนได้จากอเมริกา นอกจากนี้ดอกเตอร์ประถมพงษ์ยังโพสต์ข้อความต่ออีกว่า รัสเซียถล่มค่ายทหารของยูเครนอีกแห่งใกล้ๆสถานีรถไฟที่ใจกลางเมืองเคอร์สัน เพิ่มเติมจากที่ถล่มทางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แสดงว่ารัสเซียกำลังเล่นทั้งทางภาคใต้และทางภาคตะวันออกของยูเครนไปพร้อมๆกัน เป้าหมายคือยึดพื้นที่คืนและเพิ่มเติม ทางด้านภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออีกส่วน ถล่มค่ายทหารที่เคอร์สันซึ่งเป็นเมืองท่าติดทะเลดำในภาคใต้ของยูเครน โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดอกเตอร์ปฐมพงษ์ได้มีการโพสต์ข้อความว่ารัสเซียถล่มค่ายทหารยูเครนในเมืองคาคิฟแล้ว หลังจากที่ผมได้มีการเสนอแนะให้แฟนๆจับตาการถล่มยูเครนของรัสเซีย ขณะนี้มีข่าวทางสื่อมวลชนรัสเซียว่ารัสเซียได้เปิดฉากยิงขีปนาวุธการลิฟถล่มโครงสร้างพื้นฐานของค่ายทหารยูเครนในเมืองคาคิฟเรียบร้อยแล้ว ข่าวรายงานว่าหลังจากกองทัพรัสเซียยิงขีปนาวุธถล่มแล้วก็มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นในหลายๆพื้นที่ ผมเขียนไว้ล่วงหน้าสองตอน ผมสันนิษฐานว่ารัสเซียจะใช้ทูตอย่างกาลิปอิสแกนเดอร์ไปถล่มนำร่องก่อน ก็เป็นไปได้ตามที่ผมคาดเดา และการโจมตีนี้ก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่ผมเขียนได้อีกไม่กี่ชั่วโมง สามารถเข้าไปอ่านรายละเอียดข้อเขียนของผมได้ วิธีรบของรัสเซียก็คือจะใช้ขีปนาวุธพิสัยไกล ซึ่งมีให้เลือกหลายอย่างเช่น กาลิป อิสแกนเดอร์ คินเซา ก่อนแล้วแต่จะเลือกเพื่อถล่มโครงสร้างค่ายทหารของศัตรูให้เสียหายมากที่สุดก่อน ค่อยใช้มาตรการอื่นตามมา ตอนนี้เริ่มปฏิบัติการแล้ว
สาย healthy ต้องลองเลยค่ะ สับปะรดภูแลอบแห้งไซส์ minimal snack ที่ไม่เหมือน snack รสหวานอมเปรี้ยว อร่อยฟินลงตัวสุดๆ น้ำตาลน้อยใส่ใจสุขภาพแถมวิตามินซีสูงอีกด้วยนะคะ ชิ้นเล็กพอดีคำกินได้ทุกที่ทุกเวลา ขนาด สองร้อยหกสิบ กรัม ราคา สองร้อยสามสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ค่ะ ซื้อ ห้ากล่องแถม หนึ่ง กล่องทันทีในราคาเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าโทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก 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 สาม รีบโทรมาเลยนะคะ